สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาเล่นเกม King of Khans อีกแล้วนะครับ เข้ากันไปเลย นี่จะพามาดูอะไรดี คนเล่นใหม่นะครับ ถ้าเล่นไปสักพักแล้วเขาจะให้เข้า แคนนะครับ เข้าพันธมิตรนะครับ เขาเรียกพันธมิตรครับเกมเนี้ย คล้ายๆกิลด์ครับ คล้ายๆแคนนะครับ พันธมิตร อันเดียวกันแหละผมว่า ก็จะมีให้เลือกกิลด์ นะครับ เนี่ยครับ สถาบันกิลด์ สถาบันพันธมิตรนะครับ ก็จะช่วยเราได้หลายอย่างนะครับ ช่วยการเติบโตของ เมืองของฮีโร่ได้เยอะครับ ถ้า มีพันธมิตรที่ดีนะครับ นะครับ ก็จะรับของ นะครับ ก็จะมีการผจญภัย ของพันธมิตรนะครับ แต่ตอนนี้เขา ยังไม่มี ใครให้เราสู้ครับ ก็ออกมาก่อน ถ้าเราสู้เมื่อกี้แล้วเราก็จะได้เนี่ยครับ ได้ตัวนี้ครับ ได้ม้วนเนี่ยครับ เนี่ยครับกิว ก็จะได้ม้วนอย่างเงี้ยมาครับ แล้วเราก็เอามาซื้อของได้ครับ ที่ร้านค้าพันธมิตรนะครับ แต่ ที่ร้านค้าพันธมิตรเนี่ย มันก็มีของเยอะเลยนะครับ ที่ให้เราซื้อนะครับ แต่ผมแนะนำที่ซื้อได้อย่างเดียวเลยคือตัวนี้ครับ ใบรับรอง skill สัตว์เลี้ยงเนี่ยครับ ที่สมควรที่จะเอาของตัวนี้มาซื้อนะครับ เพราะ อันอื่นๆเนี่ย เราหาได้จากที่อื่นครับ อย่างเงี้ยครับ ของพวกนี้ทุกอย่างเลยครับ เราหาได้จากกิจกรรมอื่นๆได้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะหาได้จากที่อื่นนะครับ ก็จะ ต้องใช้ของตัวนี้ซื้อได้อย่างเดียวครับ เราจึงต้องเป็นต้องซื้อครับ แล้วก็ซื้อได้วันละครั้งด้วยนะครับ เนี่ยครับ ผมซื้อมาแล้ววันเนี้ย ซื้อได้วันละ1อันเท่านั้น แล้วก็เนี่ยครับ เวลา cooldown ของมัน เวลาครบเวลา cooldown มันก็จะ reset ให้อัตโนมัตินะครับ ของที่เราเคยซื้อมันก็จะกลับมานะครับ คือวันละครั้งนะครับ วันละครั้ง ส่วนของอื่นเนี่ยเราสามารถหาได้จากที่อื่นครับ แต่ตัวนี้ต้องซื้อเก็บไว้อย่างเดียวครับ ซื้อเก็บทุกวันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ใช้นะครับ แต่ผมก็จะบอกว่าเอาไปใช้อะไรนะครับ ตัวนี้ จำเป็นมากๆนะครับ เอาไว้ใช้ อัปเกรด skill ฝึกสัตว์นะครับ นะครับร้านค้าพันธมิตร ก็อันนี้ก็เป็นร้านค้าโอทิสนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าพันธมิตร แต้มตัวนี้เราจะได้มา คือเราไปสู้ศึกชิงชัยพันธมิตรนะครับ เราก็จะได้แต้มพวกนี้มา แล้วก็จะเอาแต้มพวกนี้มาซื้อของอีกนะครับ ส่วนสำหรับช่องนี้นะครับ ก็ซื้อได้เยอะแล้วครับ ใครอยากซื้ออะไร แต่ที่ผมอยากให้ซื้อคือ ของพวกนี้ครับ ของที่สำคัญที่และจำเป็นนะครับ คือหนังสือท้าสู้เนี่ยครับ แล้วก็ เศษป้ายอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ 2-3 อย่างเนี่ยก็จำเป็นนะครับ 3 อย่างท้ายเลยครับ ที่จำเป็นที่ต้องซื้อครับ ส่วนของอื่นๆพวกนี้ครับ ที่ผมไม่ซื้อเพราะว่ามันหาได้จากที่อื่นครับ แต่ว่าแต้มเนี้ยเราหาได้ยากมากๆนะครับ แต้มอย่างเงี้ยเราหาได้ยากมากๆ ที่จะเอามาซื้อของพวกที่มันเราหาได้จากที่อื่นก็ได้อย่างเงี้ยครับ แต่เราเลือกที่จะเอามาซื้อของพวกนี้ครับ ของที่จำเป็นที่สุดนะครับ เท่านั้นนะครับ อย่างอื่นเนี่ยไม่จำเป็นนะครับ ไม่ซื้อเลย ก็เก็บไว้อย่างนั้นนะครับ แนะนำเลยครับเนี่ยครับหนังสือท้าสู้แล้วก็ป้ายสีเนี่ยครับ สมควรที่จะซื้อเก็บไว้นะครับ เยอะๆเลยนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยเราหาได้จากที่อื่นครับ ไม่ต้องซื้อครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ทางลัดเติม ก็ เนี่ยครับพันธมิตรก็จะมีอะไรดีๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ เขาก็จะเปิดให้เราเซ่นไหว้เพื่ออัปเกรดเลเวลของพันธมิตรทุกวันนะครับเนี่ยครับ ทุกคนต้องมาเซ่นไหว้นะครับ เพื่อเอาคะแนนนะครับ เพื่อทำให้พันธมิตรของเรา ก้าวไปต่อนะครับ อย่างนี้ครับเนี่ยผมเซ่นไหว้ไปแล้วครับ เซ่นไหว้กดเซ่นไหว้ไปแล้วครับ แล้วก็ของตรงนี้ครับ เราก็เติมไฟตรงนี้ได้ครับเนี่ยถูก ถ้าเรามีเราก็กดใช้ไปครับ ถ้าเรามีเราก็กดใช้ไป วันละอัน2อันนะครับหลายๆคนไฟตรงนี้ก็จะเต็มครับ เนี่ยครับแล้วก็อ่านเอาครับ จะให้อะไรเราบ้างครับ กดช่วยๆกันครับแต่พอครบเวลาเราเนี่ยครับมันจะนับ cooldown เวลาอย่างนี้ครับ ถ้าเวลา cooldown ตรงนี้เต็มเราก็จะกดรับของได้อีกครับเนี่ยครับ ได้เงินได้อาหารได้ทหารครับ เราไม่ได้เสียนะครับคือช่วยพันธมิตรเนี่ยเดี๋ยวพันธมิตรก็จะตอบแทนเราตรงนี้ครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็มันก็จะนับไอ้นั่นด้วยนะครับ นับว่าเราทำอะไรไปได้เท่าไหร่นะครับ1สัปดาห์ครับมันก็จะสรุปผลนะครับ เนี่ยครับ3คนที่ติดอันดับครับเนี่ยครับ ก็ อันดับชื่อ เสียงสัปดาห์ก่อนนี่ของสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็ไปดูตัวอย่างรางวัลเนี่ยครับตัวอย่างรางวัลเขา แล้วก็ของสัปดาห์นี้ครับเนี่ยครับก็จะสรุปไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะจบสัปดาห์ รางวัลอุทิศแล้วก็ ระดับความสุขงานเลี้ยงเนี่ยครับ แล้วก็ พลังลบ นะครับเขาก็จะเก็บทุกรายละเอียดนะครับของพันธมิตรทุกคนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสมาชิกครับ1พันธมิตรนะครับ แล้วแต่เลเวลของพันธมิตรนะครับ รับได้ ตอนนี้พันธมิตรผม เลเวล4มันรับได้19คนนะครับ ถ้าพันธมิตรเวลน้อยก็จะรับ15คน16คนอะไรประมาณนี้ครับนี่ครับ1พันธมิตรก็มีเท่านี้ แล้วเราก็เข้ามาก็เราก็ดูได้ครับว่าใคร on ไม่ on อันนี้ก็ หัวหน้าพันธมิตรอันนี้ตำแหน่งรองอันนี้ ถ้าฝีมือก็ประมาณนี้สมาชิกครับนี่ครับเราก็ดูตรงนี้ได้ครับว่าใคร on ไม่ on เนี่ยครับ ก็จะขึ้นหมดใคร on ไปแล้วกี่ชั่วโมง มีใคร on มั่งอะไรประมาณนี้ครับในพันธมิตรเรา ก็มีประมาณนี้ นี่ครับที่เขานั่นครับนี่ครับนี่คือโดมของพันธมิตรที่มาอยู่นะครับ พันธมิตรที่ผมอยู่ก็มีแต่คนไทยนะครับ เป็นพันธมิตรคนไทยนะครับ ก็ทุก1 ทุ่มก็จะมีเนี่ยครับงานเลี้ยง คือ ไอ้พลุที่เราได้ครับเราก็จะมาจุดตรงนี้ครับแต่ตอนนี้ยังจุดไม่ได้ครับมันคูลดาวอยู่ทุก1 ทุ่มนะครับทุกคนต้อง เข้ามาทำกิจกรรมพันธมิตรนะครับ ช่วยๆกันนะครับแล้วก็ได้ของด้วยครับ เนี่ยครับ เขาก็จะนัดเจอกันทุ่มหนึ่งส่วนมากครับเข้ามาทำกิจกรรม สำหรับพันธมิตรนะครับถ้าเข้ามาเล่นเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเองก็เข้าตอนไหนก็ได้ครับแต่ทุกพันธมิตรเขาก็ จะมีเวลาของเขากำหนดของเขาครับ แล้วก็ ตอนนี้เป็นผลสำเร็จเนี่ยครับพันธมิตร ก็จะเก็บแรงเก็บโล่เก็บอะไรไปเรื่อยครับเก็บความสำเร็จไปเรื่อยเพื่อความเติบโตของเลเวลพันธมิตรนะครับ อันดับพันธมิตรสำหรับอันดับพันธมิตรก็เกี่ยวข้องครับ ยิ่งกลุ่มเราช่วยกันดีสร้างอะไรดี พันธมิตรเราก็เติบโตไปได้อย่าง ไกลครับ ตอนนี้พันธมิตรผมก็อยู่อันดับ1คะแนนก็ค่อนข้างห่างจากอันดับ2เยอะครับ พันธมิตรไทยเยอะนะครับ เซิร์ฟ117ครับเซิร์ฟครับ เซิร์ฟผมนะ แต่คนเล่นใหม่ตอนนี้เซิร์ฟ25แล้วมั้งครับในเซิร์ฟผมก็ โอ้ น่าจะเป็นร้อยนะครับหลายร้อยคนนะครับเซิร์ฟเนี่ย ดูจากพันธมิตรแล้ว โอ้พันธมิตรเยอะว่ะ ก็เป็นร้อยครับหลายร้อยคนนะครับเซิร์ฟหนึ่ง ก็สู้กันมาแข่งกันนะครับ พันธมิตรผมก็ประมาณนั้น ส่วนนี้ชิงชัยพันธมิตรครับตรงนี้ครับคือศึกของ ทุกคนในพันธมิตรเราที่จะไปชิงชัยกัน กับพันธมิตรอื่นนะครับกับกลุ่มอื่น ถ้าใครเล่นนานๆก็จะ เช่นอาทิตย์2อาทิตย์ก็น่าจะลง ศึกชิงชัยได้แล้วมั้งครับแต่ตอนนี้ศึกชิงชัยแต่ละเซิร์ฟมันก็ไม่เท่ากันนะครับเวลาแล้วแต่เขาจะเปิดเวลาไหนนะ ก็ลงศึกชิงชัยมันก็ได้รับรางวัลเยอะครับแต่ตอนนี้ให้ดูยังไม่ได้เพราะเขายังไม่เปิดนะตอนนี้จับคู่อยู่ จับคู่ที่จะไปต่อสู้กันอยู่นะครับศึกชิงชัยพันธมิตรสำหรับพันธมิตรของกิลเราจะไปเจอใครก็ไม่รู้นะครับ เขาไปเจอเซิร์ฟอื่นนะครับนี่ครับเซิร์ฟ16เซิร์ฟ118เซิร์ฟ19เซิร์ฟ120นะครับ ตอนนี้มันเป็นการชิงชัยข้ามพันธมิตรนะครับ แต่รอบแรกของ ชิงชัยพันธมิตรนี่เขาจะแข่งกันเองในเซิร์ฟก่อนนะครับ แข่งกันเองในเซิร์ฟจบก็หลังจากนั้นก็เขาก็จะจัดแข่งนอกเซิร์ฟครับ เซิร์ฟอื่นนะครับมาแข่งกับเซิร์ฟเรา นี่มันผ่านเป็นช่วงที่2ช่วงที่3แล้วครับเนี่ย ที่ต้องแข่งกับเซิร์ฟอื่นเขานะครับถ้าแข่งกับเซิร์ฟของเราเองก็พอสู้ไหวครับ สู้ได้ครับ แต่แข่งเซิร์ฟอื่นบางทีเขาเก่งครับ <laughs> เซิร์ฟเราอันดับหนึ่งที่นี่ครับแต่ไปแข่งกับเซิร์ฟอื่นนี่เขาเก่งกว่าเราอีกอะ <laughs> จับคู่อยู่ครับเดี๋ยวเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟแข่งพันธมิตรเปิดเดี๋ยวผมจะมาอัดให้ดูอีกทีนะครับ นี่ก็พันธมิตรมีตัวนี้สมควรที่จะเข้าพันธมิตรนะครับเรียกพันธมิตรให้ถูกด้วยนะครับบางคนเขา ออฟไลน์ครับ ต้องเลือกกลุ่มที่เขาเล่นกันจริงๆครับพันธมิตรทุกคนต้องเป็นคนเล่นเกมครับเข้าบ่อยครับเล่นบ่อยอะไม่ใช่ว่า 2-3 วัน off อย่างเงี้ยครับ ไม่เข้ามาเล่นเลยอย่างเงี้ยครับนี่ครับก็ดูได้ครับ เข้าได้ก็ออกได้ตลอดนะครับ สำหรับคนที่เข้าพันธมิตรแล้วมันไม่ใช่ครับ ก็เลือกพันธมิตรที่เข้ากับเราครับ ก็ลองเลือกดูครับเซิร์ฟไหนครับ มันเหมือนกันครับ สำหรับ เซิร์ฟ ตอนนี้ก็มีเยอะนะครับ คนเล่นใหม่น่าจะไปอยู่ที่เซิร์ฟ125นะครับเซิร์ฟใหม่เนี่ยครับ ส่วนเซิร์ฟอื่นเซิร์ฟเก่าๆที่มันก็เต็มหมดแล้วครับคนเต็มเนี่ยครับ คนจะเต็มหมดนะครับเข้าไม่ได้แล้วครับ เขาตอนนี้เขาก็มีไป100เกมนี้เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะครับ เขาก็มีอยู่100เซิร์ฟ ถือว่ายังไม่เยอะนะครับ เซิร์ฟใหม่ตอนนี้ก็เซิร์ฟ125เนี่ยครับ แต่เซิร์ฟผมที่ผมเล่นอยู่ก็117เนี่ยครับผมก็เล่นไม่ถึงเดือนนะครับ ยังไม่เต็มเดือนเลยครับเล่นไม่ถึงเดือน ก็18 19 20ก็ ไปอีก8เซิร์ฟเดือนหนึ่งเขาเปิด 5-6 เซิร์ฟนะครับ ก็เล่นได้ตลอดครับโหลดมาเล่นกันนะครับก็สนุกดีครับเกมอย่างนี้ครับ ความสนุกมันอยู่ที่ชิงชัยเนี่ยครับแข่งกันเนี่ยครับอัพฮีโร่อัพสร้างเมืองแข่งกันเนี่ยครับ แล้วก็ไปไหนต่อดี ไอ้ที่เป็นจุดๆนี้คือมัน ให้เราติ๊กเข้าไปนะครับว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เป็นร้านค้า งานเลี้ยงนะครับ ร้านค้าแลกเปลี่ยนของการนั่งงานเลี้ยงนี่เขายังไม่มีการจัดเลี้ยงครับ ถ้าจัดเลี้ยงเราก็จะนั่งได้ครับนั่งได้ นั่งปั๊บเราก็จะได้เนี่ยครับคะแนนมาเราก็ เอามาซื้อของอัพฮีโร่เราครับ สิ่งที่สำคัญนะครับที่จะ ซื้อนะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับที่จะซื้อได้ทุกอย่างครับถ้าใครอยากซื้อครับแต่ผมจะอัพไป แนว ฮีโร่แนวพรสวรรค์นะครับ โล่อย่างนี้ก็ซื้อได้นะครับก็อัพฮีโร่ได้ทั้งนั้น แต่ผมเลือกที่จะซื้อสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับพรสวรรค์นะครับ เนี่ยครับ ก็ ตรงนี้เราก็ reset ไปครับนี่ครับจำนวนครั้ง reset เรา reset ได้3ครั้งครับแล้วมันก็จะนับ1ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ถ้าครบจำนวนแล้วมันก็จะให้เรา reset อีกที นี่เราก็เซตไปเราไม่ซื้อนะครับ ไม่มีอะไรที่อยากได้ครับ ก็กด refresh ไป นะครับมันก็จะแปลหน้าใหม่มาให้เราซื้อนะครับ ที่ผมสะสมอยู่ตอนนี้ที่ผมจะลง rank คือตัวนี้ครับ ยาพลังจิตจะเก็บสะสมไว้ลงไต่อันดับครับ ก็ซื้อครับ อันนี้ผมก็เก็บครับ เก็บไว้ลงแรงครับ เก็บไว้ลงไต่อันดับ ประสบการณ์สนมครับ ก็ ซื้อเก็บไว้ครับ แต่ส่วนมากถ้าผมไม่ได้เก็บ ถ้าผมไม่ได้ลงแรงครับ ผมก็จะซื้อแต่พวกนี้ครับ ซื้อแต่ของที่อัพฮีโร่ทั้งนั้นนะครับ คนเล่นใหม่ ถ้าไม่ได้ลงแรงแนะนำครับ ซื้ออัพฮีโร่อย่างเดียวเลยครับ นะครับซื้ออัพฮีโร่ ซื้ออันที่มันลดนะครับ อันที่มันไม่ลดอย่างนี้อย่าไปซื้อนะครับ เนี่ยครับ ลด 10% 20% เนี่ยครับ แล้วก็อย่าไปซื้อ 3-4 พันนะครับ ไอ้นี่ไม่พอครับ ซื้อแค่800ก็พอนะครับ ก็ที่จะซื้อก็รีเซ็ตต่อครับ เนี่ยครับ เราเจอของที่เราซื้อเราก็กดครับ เนี่ยครับ กดก็นี่ครับ ยาพลังจิต ซื้อครับ อันนี้ผมซื้อเก็บไว้ลงแรงนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็ซื้อเก็บอัพฮีโร่ สำหรับนี้ก็อัพฮีโร่ได้ครับ แต่ตอนนี้ผมเก็บ2ตัวอยู่นี่ไง 2ตัวนี้อยู่ผมจึงไม่ซื้อพวกนี้ครับ เพราะว่าไอ้นี่ผมมันจะไม่พอ อันนี้ก็หายากนะครับ เนี่ย นั่ง งานเลี้ยงอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีให้กดงานเลี้ยงถ้าเขาจัดงานเลี้ยงก็จะมีครับ นั่งงานเลี้ยงอย่างเดียวนะครับ ถึงจะได้คะแนนเมื่อกี้มานะครับ นี่ครับ จำนวนครั้งที่ผมไปนั่งงานเลี้ยงนี่ครับ นี่ครับคะแนนงานเลี้ยง นะครับ แล้วก็จะได้มาเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ นะครับคะแนนงานเลี้ยง แต่ตอนนี้ไม่มีใครจัดเลี้ยงครับ นี่ประวัติการนั่ง แล้วก็นี่ประวัติท้าสู้เขา เราตอนเรานั่งงานเลี้ยงนี่เขามาตีเราได้นะครับ เรานั่งอยู่เนี่ยเขามาแย่งที่นั่งเราได้นะครับพอเราแย่งที่นั่งเราก็จะเสียที่นั่ง เสียที่นั่งปั๊บแล้วก็เราก็จะไม่ได้คะแนนนะครับ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราต้องอัพ ตัวนี้ครับ ให้เยอะๆนะครับ เราจะ สู้การนั่งของงานเลี้ยงได้ครับ ได้ดีครับ ตัวนี้ครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับ VIP ครับ ไม่เกี่ยว เนี่ยครับ ตัวนี้เลย เน้นๆนะครับ เขาเรียกค่าประสบการณ์อะไรสักอย่างจำไม่ได้นะ ตอนนี้ครับ ต้องเยอะครับ ถึงจะนั่งงานเลี้ยงรอดครับ เนี่ยครับ เข้ามาตีอย่างเงี้ยครับ ของผมนี่12ใช่ไหมครับ คนนี้เข้ามาตีเขา
Real power
แค่ 2เนี่ยครับเขาก็แพ้ผมไปนะครับ
is in the heart.
มันก็จะบอกว่า พระเจ้า อันนี้มันชื่อพระเจ้า
Never ask when you can take.
ใช่ครับ พ่ายแพ้ในการท้าสู้เห็นไหมครับเนี่ยครับปื้มปื้มนะครับ คนที่ เวลเมืองน้อยกว่าเราเขาก็จะแพ้เราครับนะครับพวกนี้มาแย่งหมดครับ อันนี้เราไปแย่งเขาเราก็แพ้เขาครับ เมืองเขาน่าจะเยอะกว่า เนี่ยครับ ถ้าเรารักษาที่นั่งในการนั่งงานเลี้ยงได้เราจะได้คะแนนตัวนี้เยอะมากครับ เขาจะจัดแค่ 2-3 ชั่วโมงครับนั่งได้ 2-3 ชั่วโมง ก็แล้วแต่ครับแต่ตอนนี้มันไม่มีให้ดูครับเดี๋ยวผมจะมา ให้ดูใหม่ครับ แต่ตอนนี้เขายังไม่จัดงานเลี้ยงกันครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ นั่งงานเลี้ยงนะครับ เดี๋ยว EP หน้าผมจะพาไปดูการ เลี้ยงสนมเลี้ยงบุตรแล้วก็ เลี้ยงสัตว์นะครับฝึกสัตว์ล่าสัตว์ครับ โอ้เยอะมากครับอะไรที่จะให้ทำนะครับ ก็ค่อยๆดูไปนะครับ เผื่อได้ความรู้ได้วิธีได้แนวทางในการเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เข้ามา เกมก็เช็คดูไอ้ที่อย่างเงี้ยครับที่มัน เป็นจุดให้เรากดอย่างเงี้ยครับมันจะมีอะไรให้เราทำนะครับ นี่ครับมันจะมี
Well, hello there.
เนี่ยครับ
Need a little company?
ก็ประมาณนี้ครับไม่ยากครับเล่นครับ ว่างเราก็กดไอ้ที่เขาจุดไว้เนี่ยครับ ไม่มีอะไรทำแล้วก็อัพฮีโร่ไปครับ
The clouds forewarn of your approach.
อัพฮีโร่อัพอะไร
The everlasting
เพิ่มเวลฮีโร่ของเราไปนะครับ
The food here is superb. You want some? Victories begin. Damn, I'm
เพิ่ม อัพฮีโร่ตรงนี้นะครับ โดยใช้เงินเนี่ยครับโดยใช้เงินของเกมครับ นะครับเงินของเกม อยู่ข้างบนมุมซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะ มาสอนเรื่องฮีโร่อีกทีครับตอนนี้ก็ ขอคลิปแค่นี้ก่อนนะครับคือมันเยอะ ผมจะมาบอกเรื่องฮีโร่ต่อนะครับคลิปหน้านะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ